โอ้
ใหญ่
โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง พี่น้องพี่น้องเห็นบ่โอ้ โอ้ ดื้อแห้งพี่น้องดื้อแห้ง ตัวบักใหญ่เลยครับโดดยองๆเลย โอ้ ระวังเลยระวังระวังนะน้องพี่ เอาเลยพี่น้องโอ้ดึงพี่น้องมึงเนี่ย ดำปืดบักปูลูกแม่นี่ โอ้โห ไข่มาแล้วพี่น้องโอ้ สำเร็จพี่น้องสำเร็จแล้ว โอ้ยหนูโอ้ยพี่ตัวพี่กระทึกหนูพี่ ตัวหน่อยตัวหน่อยสวัสดีครับผมสัมมะปิเกษตรทำเงินเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมลุงใหญ่ครับผมลุงใหญ่ อยู่ หนองจอกกรุงเทพมหานครครับผมบ้าน
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
เต็มสิริ
เต็มสิริเนาะครับผมพี่น้อง
พี่น้อง
ครับผมพี่น้องอันนี้ก็ หลานหน่อยครับผมหลานหน่อยสวัสดียังสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนจ้าสวัสดีจ้าโอ้สวยครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้มีโอกาสครับผม มาพอดีขับรถผ่านไอ้แถว ไอ้อำเภอวังน้ำเปรี้ยวเนาะ เห็นเขากำลังเกี่ยวเขาพี่น้อง
ก็เลยลองเบิ่ง
ลงไปเบิ่งครับผมเห็น เขาเกี่ยวเขาแล้วเห็นข้องหนูพี่น้อง เห็นข้องหนูเลยคุยกับ ลุงคำพี่เพิ่นนะครับว่า เฮ็ดบ่วงไม่ใส่ครับผมนี่ครับผมซื้ออุปกรณ์มาเรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับอันนี้คือลวด
ลวดเบอร์ได้เนาะนี่
ไอ้ลวดเบอร์11ครับผม
เบอร์11เนาะ
ต้องใส่เบอร์11พี่น้องถ้าใส่เบอร์10มันจะอาจจะน้อยไปครับผมเลยขอใส่เป็นเบอร์11พี่น้อง นี่ก็ มีไพ่ครับผม
ซื้อมาเนาะ
ซื้อมาหมดครับผมพี่น้องขี่รถผ่านก็เลยแวะซื้อครับผมแต่บ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งครับอันนี้คือไม้ไผ่แถวเขตกรุงเทพเขาขายครับ
เฮ็ดหลักเนาะ
ประมาณ50 บาทผมมัดหนึ่งพี่น้อง มัดหนึ่งอยู่ประมาณ50ถึง60ท่อนพี่น้อง
ประมาณลำละบาท
ประมาณ
ละบาทท่อนละบาทท่อนละบาท
พี่น้อง ตัวลำละบาทพี่น้อง เดี๋ยวสัมมะปิจะมาบอกวิธีการเฮ็ดบ่วงหนูเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดบ่วงก่อนขั้นแรก
บางคนอาจจะฮู้แล้วครับผมแต่ สิขอถ่ายทำวิธีการเฮ็ดบ่วงหนูของสัมมะปินะครับเนาะว่าค่อยเฮ็ดจังไดนะครับผม แล้วพี่น้องเราเดี๋ยวเราต้องตัดลวดเฮาได้มานะผมลวดตามปกติก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ลักษณะนี้
โอเคพี่น้องมีตัวอย่างให้เบิ่งอยู่ครับ จะมีตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับอันนี้คือตัดแล้วนะครับอันนี้เป็นเบอร์11ครับผม อันนี้จะเป็นเบอร์10ครับผมปกติเฮาไปซื้ออยู่ร้านมันจะเป็นมาประมาณแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาประมาณแบบนี้แหละครับผมนี่ครับจะมีเบอร์บอก นะผมเนาะมีเบอร์บอกอันนี้เป็นเบอร์10ครับผมนี่ครับ เป็นเบอร์10ครับพี่น้องจะมี เลขบอกระบุไว้อยู่ครับผมแต่ ซื้อมาผิดครับผม
น้อยโพดเนาะ
มันน้อยโพดเลยไปซื้อใหม่เนี่ยพี่น้องอันนี้เบอร์11ครับผม
อ่ะเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งได้บัด
อันนี้เบอร์11ครับผมพี่น้องน่าจะบอกวิธีการพันบ่วงนะผมเนาะเขาพันอย่างไรครับผมเนี่ย เขาตัดครึ่งนึงนะครับพี่น้องเนาะ
ตัดเครื่องเนาะตัดเครื่อง
ตัดครึ่งนึงของบ่วงที่ เป็นลวดมากแล้วพี่น้องอันนี้เป็นลวดสเตนเลสครับผมเป็นลวดสเตนเลสนะพี่น้องเนาะวิธีทำก็ ตัดครึ่งแล้วครับผม เป็นอะไรครับ
ไม่เสียหมดละเอาจิ๋วไปถิ่มเลยไหม
นี่ครับผมนี่พี่น้อง ถ้าพอได้ว่ามีกะประมาณไม้จิ้มฟันนะพี่น้อง
<laughs> ใหญ่กว่าหน่อยหนึงหรือ
ง่ายกว่าไม้จิ้มแขวพี่น้อง หรือถ้าผู้ใดหาไม้ที่บ่ได้ก็เอาไม้จิ้มแขวมาเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> อาจิ๋วอย่าทำ
อันนั้นนะครับผมนี่ก็เอาลวดมาพี่น้องเนาะอันนี้คือบ่มีคีบเนาะพี่น้องเนาะใส่แบบ
เดี๋ยวเพิ่งจะบ้าน
เนี่ยพี่น้องใส่แบบมือเอาอะไรก็ได้ผม เขาจับปลายนี่เนาะพี่น้องเนาะจับปลายนี่แหละครับผม กับพันนี่ พันประมาณ2 รอบพี่น้อง2 รอบครับผมประมาณนี้นะครับมันจะออกเป็นรูปแบบนี้พี่น้อง พี่น้องเห็นในภาพป่ะครับ มันเขาก็เอาปลายตัวนี้พี่น้อง นี่ปลายสั้นๆนี่พี่น้อง พันตรงนี้นะครับเนาะพันมาไว้ข้างล่างเสียยาวนะครับพี่น้อง เนี่ยประมาณนี้นะครับ น้องเห็นป่ะครับ แล้วก็เอามือหมุนเลยพี่น้อง เอามือหมุนเลยครับ หมุนนะครับผมตอนนี้ก็นี่มีครีมก็เอาครีมจับไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่งเอิญ นี่ผมมีครีมครับผมเลยเอามือ หมุนเอาก็ได้พี่น้อง บ่ต้องให้ยาวหลายนะครับผมถ้ายาวหลาย เขาจะมาติดหม่องช่วงว่องของบ่วงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ฮะกับหมุนจังซี่เลยครับ หมุนนะครับผมพอแน่นพอประมาณนะครับผมกันบ่ให้ ตอนหนูมันติดมันกัดเนาะพี่น้องเนาะโอเคจะได้มาเป็นสภาพแบบนี้นะพี่น้องเนาะเป็นรูปแบบหนึ่งสิละครับผม เห็นบ่
เอาออกมาเนี่ย
ไปเที่ยวออกนะครับเนาะก็ดึงเอาเลยครับผมหมุน หมุนดึงออกสิละครับ แป๊บนึงพี่น้องออกแล้วครับ เนี่ยออกจะเป็นมาเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่น้องเนาะ
เป็นหูเนาะ
เป็นหูน้อยๆครับผมหูซ้ำที่ใหม่ที่เฮาเป็นแบบแล้วครับผมมันเฮาเอาปลายแต่ยาวนะครับผม
ไปอีกฝั่งนึงเนาะ
ไปฝั่งนึงครับผมแย่เขาหูเลยครับผม สอดเข้าไปครับผมเป็นบ่วงครับผมเป็นบ่วงแล้วครับพี่น้อง
เป็นบ่วงเนาะ
มันเขาจะเอาไปติดตั้งใส่กับไม้ที่เขาต้องเอาไปเสียบใส่ดินนะพี่น้องเนาะ
ครับ
ใส่ละนูพี่
ติดเป็นอยู่บ่
เป็น ใส่ในติดปาดไว้
บ่ทันปาดละ
พอได้ปาดก็จะเฮ็ดพี่น้องมึงเนาะเขาการระยะครับผมพี่น้อง
เอาปาดก่อนเดี๋ยวเอาให้บ่าวกับพี่อันไหนเบิ่งก็ได้
ให้เบาคำพี่เพิ่นปาดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นปาดแล้วเพิ่นจะมาให้เบิ่งครับผมแป๊บนึงครับ
เออจิ๋ว อย่ามาก่อน
นี่ร้านสาวครับผมร้านสาว อันนี้ก็ลุงใหญ่ครับผมลุงใหญ่ครับผมลุงโลดครับลุงใหญ่ครับ
กัดแดงกัดแดง
<laughs> มาเยี่ยมลุงคนนี้แหละครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ลุงใหญ่ครับผม
เดี๋ยวแหลมแหลมกันเด้อครับเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็จะมาแหลมใหม่เพื่อจะได้ปักเสียบลงดินให้มันเสียบง่ายนะพี่น้องเนาะนี่นะครับ ขั้นตอนแรกๆครับผม
บากเลยครับเอามาประมาณคืบหนึ่ง
คืบนึงนะครับเนาะ
แล้วก็บากเนาะบากเพราะมันอยู่ลวด
มาให้ลวดมันเลียนได้มันบ่
แม่นแม่น
ให้ลวดมันเลียนได้ครับผม มันกำลังจะทำอุปกรณ์อยู่พี่น้องเดี๋ยวตอนเย็นจะไปใส่ครับผม จะพาพี่น้องไปเบิ่งตอนใส่พร้อมแล้วก็ตอน ไปยามพร้อมแล้วพี่น้องว่าจะได้หนูกันบ่ครับผมคอยติดตามไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เนาะครับเนาะได้มาเนาะ
ครับผมได้แล้วครับ
เอาก็มา ถามนี้เลยครับเอากาเอาว่าสิเอาหูมันจำได้นี่
ว่าความกว้างเท่าไหร่เนาะ
แม่นหนูใหญ่ก็เอาหูใหญ่ๆ
แต่ทำหัวหนูใหญ่หรือหนูน้อยเนาะ
แม่นครับ
เอากะเอาครับผม
ก็กาประมาณนี้ครับ
กะเอา
ก็ส่วนนี้หมุนเลยครับ
โอเคครับพันจากพันมาจากรอบอ่ะ
จนสุดเลยครับสุดลวดประมาณ
จนสุดลวดเนาะพี่น้องเนาะ
น่าจะ5-6 รอบอยู่
ลวดยาวกับพันหลายรอบแน่ครับผมพี่น้อง
แม่นครับ มันก็จะได้ประมาณนี้เอาก็หมุนคือเก่าครับ
ก็หมุนใหม่เลยครับผมพี่น้องง่ายๆระวังถึงหัวล้านด้วยนะ
หมุนใหม่เลยครับ หนึ่งสองไป <laughs>
โอ้
เรียบร้อยครับตัวนี้
ครับผมโอเคครับแล้ว
ก็จะออกมาเป็นแนวนี้ครับ
เนี่ยจะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ ฟังนี่ฟังแหลมปังดินเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาลงดินตัวนี้ก็จะหนูเข่าครับ
ครับผมพอหนูวิ่งเขาวิ่งเขาหู้นี่มันก็จะติดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นลวดแลนครับ
นี่เขาจะรวบประมาณนี้แหล้วครับผมแห้งดินแห้งแน่นเนาะ
แม่นแห้งดินแห้งแน่นลวด11แลนดีครับผมเบอร์11
เบอร์ประมาณเบอร์11เนาะเบอร์มาตรฐานเนาะครับเนาะ
มาตรฐานมาตรฐาน
ครับผมแต่เป็นเบอร์10อาจจะเล็กไปเนาะพี่น้องจะน้อยไปครับผม
แต่ว่าคันหนูใหญ่ก็ใส่เบอร์12เลยครับแต่ว่าก็แลนยากแน่
<laughs> แต่ได้เทียก็คุ้มอยู่ดอก
เสร็จแล้วก็ รูดไปครับหมุนไปนี่
เจ็บนะครับผมเพื่อจะไปการไปติดตั้งอีกทีนึงนะครับผมเนาะ
นะครับเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับผมคือบ่วงหนูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวจะให้เบิ่งวิธีการใส่นะครับเนาะ มองที่เขาจอมาเศร้านะ ได้แล้วครับพี่น้องเลย เห็นหมองใส่แล้วพี่น้องเห็นข้องหนูแล้วครับ <laughs> เอาเลยน้องครับพี่ให้ ใส่ให้พี่น้องเห็นเบิ่งนะครับวิธีใส่ยังไง
ว้ายเอานี่ก่อน
เอานี่ข้างหลังก่อนพี่น้อง เพราะเมื่อกี้ก่อนจะมาใส่นะพี่น้องฝนตกลงมาค่อนข้างที่จะหนักอยู่ครับ
นี่มันเรียนไม่ผิดเลย
ค่อนข้างที่จะหนักอยู่ครับผมมันนี่ไอ้ ข้อมันเลยเหมาะแนมเห็นค่อนข้างที่ไม่ค่อยชัดไปนะครับผมต้อง ใส่ความชำนาญนิดนึงครับผมพี่น้อง ใส่ความชำนาญนิดนึงนะครับเนาะไม่มานุ่งครับพี่
แม่น
นี่ก็จะพอเห็นเป็นร่องรอยอยู่ครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับ ร่องรอยนิดหน่อยพี่น้องครับ เห็นก็ยังเป็นห้อยกบยางอยู่นะครับผมนั่นแหละครับก็ห้อย ตีนหนูนะพี่น้องเนาะนี่แหละครับผม เพิ่งก็ยาง แล่น้ำนี่แหละครับผมไต่ โพ่งหญ้าไต่หญ้านี่แหละครับพี่น้องที่เป็น ทางสิแหละครับผมพี่น้อง อันนี้คือจุดหมายที่เราต้องปัก ลงไปครับพี่น้องได้ให้น้องพี่เพิ่นปักให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ปักให้เบิ่งครับนี่วิธีเฮ็ดบ่วง นี่ครับผมพี่น้อง
ที่บ่เรียน
นี่แหละครับ บ่วงค่อนข้างที่จะยาวเห็นชัดอยู่พี่น้อง สิบ่ได้เฮ็ด ไม้ไว้หรอกครับผม ก็สิพอจะแนมเห็นอยู่ครับพี่น้อง
ครับ
เสียบลงไปเลยครับ เสียบมันเฉียงบ่หนุ่มพี่
แม่น
เสียบมันเฉียง เฉียงด้านใดก็ได้เนาะ ด้านขวาก็ได้ หรือด้านซ้ายมือก็ได้ครับผม ให้บ่วงอยู่ เสียบลงไปพอให้บ่วงมันจุดินหน่อยนึงเนาะ บ่วงจุดินหน่อยนึง
ให้เหลือนิ้วหนึ่งครับ
ให้เหลือ
หนึ่งจุดิน ก็ขาเพิ่นน่ะนะ ขาเพิ่นยาว
ให้เหลือจากพื้นดินขึ้นมาประมาณนิ้วมือหนึ่งพี่น้อง พอให้มันอยู่ระหว่างข้อหนูพอดีเนาะหนูพี่เนาะ ข้อหนูมากก็กึ๊บเลยพี่น้อง ครับผมใส่แล้วครับ หนึ่งหลังครับผมพี่น้อง หนึ่งหลังครับผม หนึ่งหลัง หมู หมูพี่ นั่นได้ปะน่ะ ข้างในเห็นไหม เห็นไหม
มันย่างข้ามมานี่
หึ พูดไหม
มันย่างข้ามมานี่
เพราะว่ามันได้อยู่แล้วนะ นี่ คล้องนั่นมันแหลมเลยเนาะ
นี่คล้องลงมัน
คล้องก็แล่นไป
ย่างข้ามมานี่
ของหูน่ะ โอ้ย ค่อนข้างคลองงามอยู่พี่น้อง แต่ถ้าฝนบ่ตกก็จะเห็นชัดกว่านี้อยู่ครับผม นี่เพิ่งเกี่ยวข้าวออกแล้ว ประมาณ 2-3 มื้อแล้วพี่น้อง จากที่เจ้าของนาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับผม นี่แหละครับ พอดีขี่รถผ่านพี่น้อง ลงมาเบิ่งแต่กลางวันแล้วครับผม แต่เช้าแล้วผมพี่น้อง
การเฮ็ดบ่วงก็รีดดีๆนะครับ
เฮ็ดบ่วง
สิแล่น
ก็
โอ้
ก็รีดลวดให้มันตรงๆนะเนาะ มันจั่งสิได้แล่นสะดวกขึ้นพี่น้อง จั่งสิแล่นง่ายๆครับผม ยามหนูเข้ามา เข้าข้อปุ๊บพี่น้อง ทดลองก่อน โอเค ผ่าน ละเอียดนิดนึง ละเอียดนิดนึง จั่งบ่พลาดเนาะ เจ๋ง
คือหน่อยเลย
เอาหนูหน่อย เอาหนูหน่อย บ่หนูใหญ่ ถ้าเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย กำลังจะใส่ครับผม ใส่แล้วก็มื้ออื่นเช้าก็จะมาเบิ่งว่า จะได้กันจักแต้มจักโตนะพี่น้องเนาะ หลังที่สองเสียบไปแล้วครับ อยู่บ่ล่ะเสือ เรียบร้อยพี่น้อง
ไปหา
มื้อนี้ก็ใส่ได้สองหลังพี่น้อง โอ้ เหลือเต็มหอบเลย จักโมงเนาะสิแล้วอยู่เนาะ ตอนนี้เวลาก็ 4 โมง 50 แล้วพี่น้อง แดดก็ยังร้อนๆอยู่ครับ โอ้ย ใส่แล้วคือจะมืดพอดีนั่นแหละ ใส่คือเก่าแล้วพี่น้องหาจุดหมายดีๆครับผม นี่รีด
ให้มันเรียบๆครับแล้วก็ เอาสายขึ้นเทิงเด้อ
เอาสายขึ้นเทิงเลยพี่น้องเนาะเก็ดเล็กๆน้อยๆครับผมวิธีใส่บ่วงหนูครับ
นี่ครับเอาสายตัวนี้มันอยู่เทิง
อยู่เทิงหูบ่วงเนาะเห็นบ่
แม่นเทิงหูบ่วง บ่แม่นอวยแนวนี้เด้ เอาลงแนวนี้ครับ
เอาไอ้สายด้านบนอยู่เอาไอ้สาย ยาวอยู่ข้างบนเนาะ
ที่เป็นลักษณะ
โอเคครับผมพี่น้อง โอ้ยแดดคือฮ้อนซะเนาะแดด4 โมงแลงไหม
สิ5 โมง
ดินแข็งอยู่บ่ เรียบร้อยครับพี่น้องหลังที่สามมาใส่ไว้เนาะครับเนาะที่ดักหนูครับเมื่อวานนะครับผม วันนี้ก็ถึงเวลาตอนเช้าครับผม จะมาเบิ่งว่ามันจะได้บ่ครับผมพี่น้อง กำลังจะจัดเก็บ มาโนโนโนกันพี่ นี่ซื้ออันนี้ไว้เรียบร้อยพี่น้องซื้อกรงมาใส่หนูเรียบร้อยจักจะได้บ่ได้ครับผม
ศาลพระภูมิ
ศาลพระภูมิเต็มเลยพี่น้องกรงพี่น้อง
หลังแรกครับหลังแรก
หลังแรกเลยครับ จะได้บ่พี่น้องแตงเป็นไง โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นพี่น้องจวดจวด
หลุดอยู่ครับหลุด
หนูแลนอยู่ครับน้องแต่ บ่ถือข้อเขามั้ง
เออซื้อได้อยู่นะ
ได้ หลังที่สองตามมาพี่น้องเป็นยังไง โอ้ ฝนตกพี่น้องแต่หมู่บ้านเมืองมันใส่
โอ้ย
ห้วยโอ้ย ติดแล้วพี่น้องติดแล้วติดแล้ว
ตัวน้อยแต่
โอ้ติดแล้วติดแล้วพี่น้อง
โอ้ยเอาอยู่เถอะ
ฮะ
เอาไปเลี้ยง
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
หนูอหย่างล่ะน้อง
โอ้
ดังแอบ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 
หนูยังน้อยพี่น้อง โอ้หลังที่สองพี่น้องเรียบร้อยครับผม สำเร็จแล้วพี่น้องสำเร็จแล้วครับตัวแรกครับผมพี่น้องตัวแรกครับ เห็นมั้ยน้องครับพี่
เออ
ตัวแรกตัวแรกครับ
หนูขี้
ประสบผลสำเร็จแล้วพี่น้อง ประสบผลสำเร็จแล้วครับผม ได้อยู่พี่น้องได้อยู่
เดี๋ยวไป
ฮะ <laughs> เออ เกาะตีนหน้ามัน นี่แหละครับผม หนูนาครับผม เนาะ หนูนาเนาะ หนูพี่เนาะ นี่ครับผม โตมานี่แหละพี่น้อง บ่แม่นหนูใหญ่แหละครับผม แต่มันตัวน้อยอยู่ <laughs> อ๋อ หลังที่สองพี่น้อง เรียบร้อยครับผม นั่งเฮ็ดกูจู้อยู่ นี่ นายพราน นายพราน นายพราน
เอาไปเลี้ยงครับ
เอาไปเลี้ยงต่อครับผมพี่น้อง เอาไปขุนต่อให้มันใหญ่ วิธีการจับก็จับดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ จับให้ตรงหัวเขามั่นคงเลยพี่น้อง เข้าไปอยู่ในกรงเรียบร้อยแล้วครับ ตัวใหญ่เนอะ
ใหญ่
โอ้
ใหญ่
โอ้ พี่น้อง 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 โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ โอ้ โอ้ ดื้อแฮงพี่น้อง ดื้อแฮง ตัวบักใหญ่เลยครับ โดดยองๆ เลย โอ้ ระวังเด้อ ระวัง ระวังนะน้องพี่ เอาเลยพี่น้อง โอ้ ดึงให้พี่น้องมั้งเนี่ย
ดำปืด ดำปืด
ดำปืด บักผู้หรือบักแม่นี่ โอ้โห พี่น้อง
โอ้ แต่ว่าหน้าไข่ครับ
หน้าไข่มาแล้วพี่น้อง โอ้ สำเร็จพี่น้อง สำเร็จแล้ว โอ้ยหนู โอ้ย พี่ ตัวพี่กระถึกหนูพี่ ตัวน้อย ตัวน้อย ตัวนี้กระถืกกันพี่น้อง โอ้ ได้แล้วครับผม ได้สองสามตัวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้หนูกับพี่มันแกะออกก่อนครับผม ดีๆ เด้อ ดีเด้อ ระวังมันกัด ก่อนที่จะออกกะเบิ่งดีเด้อพี่น้องเด้อ จับคอเขาดีๆ ครับผมพี่น้อง จับคอดีๆ ครับ โอ้ หน้าบวมมาเลยพี่น้อง <laughs> หน้าบวมมาเลยครับ อันนี้หนูนาแท้ๆ แล้วครับผม หนูพุก ไงพี่น้อง อู้ย ไง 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 ไงพี่น้อง
ยังแต่สิตายครับ กดยากนิดนึงครับ มันตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้อง ก็ดึงย้อนสอนกลับด้วยเด้อพี่น้องเนาะ แม่นบ่ นะครับผม วิธีเอาบ่วงออกพี่น้อง จับดีเด้อน้องพี่
อย่ามาย่าง
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่พี่น้อง ใหญ่กว่าหมู่ครับ
มันหัดอัน
หัดคอมัน เอ๊ะ บาดแขวได้นะ เอาบ่ออกบ่ ใส่ไปในตะกรงเลยครับพี่น้อง
เนี่ย สลบบ่จ๊ะ สลบ
ทำท่าบ่ นี่ตัวหนึ่ง เอ้ย ตื่น ตื่น
ตัวน้อยครับ ย่านมันกัดตัวน้อยที่หมดอยู่ตัวใหญ่ ครับ ได้อีกแล้วครับพี่น้อง
ได้เลยพี่น้อง ตัวนี้ ตัวนี้
แต้มที่ 3 ครับ
แต้มที่ 3 พี่น้อง <laughs> ในการมาใส่บ่วงหนูของสัมมะปินะครับผมเนาะ สัมมะปิครับผม สัมมะปิใส่หนูครับผมพี่น้อง ไม่ใส่พี่น้องเบิ่ง พิกัดนี่ก็อยู่บ้านบางน้ำเปรี้ยวเนาะ แม่นบ่น้องพี่ บางน้ำเปรี้ยว
เส้นไปปราจีนครับ
เส้นไปปราจีนอยู่ฉะเชิงเทราเนาะ
ครับผม
ฉะเชิงเทราพี่น้อง นี่เป็นป่าเขาใหญ่แฮงครับผม ก็มาใส่ไว้ได้เมื่อวานแหละครับพี่น้อง นี่ตอนเช้าครับผม
คืออีกว่าฟีด
ตอนเช้าก็จะได้พากันเดินทางกลับ เดินทางกลับเมืองอุบลพี่น้อง ใส่ไปได้อยู่ในกรงครับผม โอเค ไป ได้อีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง นั่งโจโคอยู่ครับน้องพี่ว่า พี่น้องนะเห็นบ่ผมครับ อ๋อ นี่ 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 นี่พี่น้อง อ๋อ
ตาสวดหมดครับ
ตาสวดหมดพี่น้อง ตัวผู้ครับผมนี่พี่น้อง
ทำอยู่ตรงเรียงเลย
ได้ครับ อีกหนึ่งแต้มครับผม เป็นสี่แต้มครับผม
หนูตาแดง
จับดี จับดี เดี๋ยวกัดมือ โอ้ หนูใส่ตัวส่ำนี้เนาะ นั่งโจโคอยู่พี่น้อง
แห้ง
ยังดิ้นครับ ยังดิ้นอยู่พี่น้อง ได้มันสามสี่ตัวแล้วครับ สามตัวสี่ตัวแล้วครับผม สี่ตัวแล้วครับพี่น้อง โอ้ ได้อีกแล้วครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งครับผม โอ้
อีกแล้ว
นะครับผมอยู่ข้างถนนเลยพี่น้อง ติดแอลครับผม คุบปั๊บครับ <laughs> คุบเลยน้องพี่ เลยนะครับ เป็นตัวที่ 5 ครับพี่น้อง การจับก็ระวังนิดนึงนะครับผม ซึ่งแข้วเขาคมแฮงพี่น้อง แข้วคมแฮงครับผม ได้มาแล้วครับ ตัวที่ 5 พี่น้อง <coughs> คือแล้ว คือแล้วครับผมพี่น้อง เหลือบ่วงอยู่ประมาณจักหลังนี่น้องพี่ อยู่ประมาณบ่ถึง 10 เลยเนาะ บ่ถึง 10 หลังครับผม ตอนนี้ก็ได้มาห้าตัวแล้วครับพี่น้อง ห้าตัว ห้าตัว ปุ่น มา โอ้ ตัวผู้บ่น่ะ
นี่คือตัวผู้
นี่ตัวผู้พี่น้อง น้องพี่นำไปใส่กรงกันครับผมพี่น้อง ครับผม มาสี่ตัวห้าตัวแล้วพี่น้อง ปิดสนิทแล้วบ่นะ
ฮัลโหล
นี่มาเบิ่งตอนเช้านี่ของหนูเป็นแถวๆ อยู่พี่น้อง นี่ก็ขาดไปครับ อีแปลงข้างก็ยังบ่ได้เกี่ยวข้าวก็มีครับพี่น้อง <coughs> เหลือประมาณอีกสองสามหลังครับพี่น้อง ก็หมดแล้วครับ คือจะได้ห้าตัวนะหนูพี่เนาะ อ๋อ เสียดาย เสียดาย ตัวติดเมื่อกี้ก็ตัวใหญ่อยู่ครับ ขาดไปพี่น้อง นี่เบิ่งอีกเหลืออีกประมาณสองสามหลังมั้ง ถ้าจำบ่ผิดครับ อยู่ฝั่งด้านขวามือฝั่ง
นี่ขาดอยู่ดอกหนู ตัด
ตัดต้นเขาเนาะ เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ นี่ ตัวหน้านะ ติดอยู่บ่ บ่มีหยังครับพี่น้อง บ่ติด เสียดายพี่น้อง โอ้ย ตัวติดก็ขาดครับผม
แล่นนำกันแท้เสือ
<laughs>
แล่นน่ะเสือเลย
พี่น้องเขา ฝนตกมาน้ำท่วมแฮง น้ำก็น่าขึ้นนะพี่น้อง เขาเลยเปลี่ยนทางวิ่งเนาะ มาแล่นทางกันแท้พี่น้อง ทางเที่ยวครับผม
ครับ มัน
<laughs> ผู้ใดมัดยังไง บ่ถืกพี่น้อง น่าจะหมดแล้วเนาะ เหลืออีกหลังหนึ่งนี่บ่ครับ โอ้ย บ่ถือว่าประสบผลสำเร็จบ่ปานใดพี่น้อง เพราะว่าคลิปนี้ <laughs> ลงทุนหลายครับพี่น้อง รองเท้าก็ซื้อใหม่ครับผม ลวดก็ซื้อใหม่ครับ บ่วงหนูก็ซื้อใหม่หมดครับผมพี่น้อง <laughs> ได้หนูห้าตัวครับผม ได้หนูห้าตัวครับ ค่อนข้างคลิปนี้ลงทุนหลายพี่น้อง มาถ่ายทำให้พี่น้องให้เบิ่งเลยนะครับผม ผ่านมาพอดีนะพี่น้องเนาะ เมื่อวานผ่านมา เลยเห็นเขาเกี่ยวข้าวเลยลงมาเบิ่งนะพี่น้อง โอเคนะครับเนาะ พี่น้องฝากกันด้วยครับผม ฝากติดตามช่องสัมมะปิเกษตรทำเงินนะครับเนาะ สองหนุ่มนะครับผม หนุ่มคัมภีร์กับบ่าวท่านนะครับ ว่าจะพาไปเบิ่งอีหยังต่อนะผมเนาะ ในคลิปต่อๆ ไปครับผม ฝากติดตามไปด้วยครับเด้อ สัมมะปิเกษตรทำเงินครับผม สำหรับมื้อนี้ หนุ่มคัมภีร์กับบ่าวท่านก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ